ดัดแปลงครับผมอย่าไปดัดแปลงคำพูดนะครับว่าเออแม่นว่าเขาจะเห็นนั่นมันเป็นจังสั้นเป็นจังที่เขาเอาไปดัดแปลงอันที่จ้องคอยออกไปนี่เห็นว่ากระเดเหลืออยู่ตรงข่อยเนี่ยเหลือสามดวงตาเนี่ยบาปข่อยไหลคุณพี่วันเพ็ญ <laughs> ทักทายด้วยจากคุณวันเพ็ญขอบคุณค่ะจากข่อยเปลี่ยนโทรศัพท์ได้บ่เนี่ยทักทายได้จากคุณเดียวทักทายสวัสดีนะครับเด้อทักทายสวัสดีได้จากคุณอ่าเพ็ญศรีจากแม่แดงนะครับเนาะแล้วกันคุณนิยนาทักทายแม่แดงครับผมแล้วก็ แมนวัสันเพิ่นมาเนาะครับเนาะแม่แดงนะครับเด้อทักทายแม่นายนานะครับคุณเลยพรบอกว่าแมนวัสันเพิ่นมาบ่ายสอง พี วี เอ ไอ ตรวจงานค่ะ ทำท่าบ่อยากกอดมูซื่อๆนี่ล่ะนะครับเนาะน้องประกายแก้วทักทายสวัสดีพี่วีขอบคุณครับผมน้องประกายแก้วครับอีกห้านาทีทักทายได้จากสาวอ่าสาว อ่าโอเคครับผมได้แล้วมาผมทักทายกันในครับเนาะเห็นหากินกับธรรมชาติลอยอองลองอยู่นะครับเนาะเข้ามาก่อนหมู่นะครับเนาะทักทายว้าวข่อยว่า <laughs> สวัสดีด้วยจ้าคุณว่าครับสวัสดีขอแค่มีเธอก็มีใจรัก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 พี่อ่าคุณสกุลคุณอานะครับเนาะทักทายพี่สกุลนะครับเนาะมาบอทันสวัสดีครับไปก่อนเลยเร็ว <laughs> ทักทายสวัสดีนะคะ คุณวิทยาวาครับผมทักทายครับผมทักทายสวัสดีครับทุกท่านทุกคนเลยจ้า เห็นนะครับสิ่งที่เราพูดออกมาเห็นแลนครับเห็นคีเตอร์ไปเขาแล่นหนีพอยังเขาแล่นหนีเขาย่านแม่แดงไปไล่ท้ายคลิปเขาครับผมทักทายสวัสดีด้วยจ้าคุณทศดาพรทักทายด้วยจ้าจากคุณพัชชาทักทายพี่เกสังวานข่อยแล้วครับผมขอบคุณหลายๆครับผมรักๆด้วยจ้ารักๆเลิฟๆทุกคนนะจ้า ครับผมรักๆเลิฟๆนี่ละที่ข่อยอยากได้ให้ตื่นน้องลาลับฝันหวานอยู่สะดุ้งตื่นตอนเกือบใบฝันเห็นผู้ชายมือสองว่าจันเป็นมานะครับน้องห่วยมีอยู่บ่ผู้ชายมือสองพอเห็นแต่มือสามเด้อจ้าเฮ็ดบาปข่อยหลายคุณวีระใจบอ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 ขอบคุณหลายๆนะครับนะอืมอ่ะทักทายสวัสดีเด้อจ้าอยู่แวะมาทักทาย เด้อจ้าจากเกศสังวานครับผมสวัสดีค่ะสันเป็นวานนะครับเนาะ ทักทายแล้วครับผมก็แสดงความยินดีด้วยครับกำลังใจขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีด้วยจากคุณจันทการจ๋าจากคุณตอบครับผมขอแค่มีเธอก็แวะมาประมวลผลได้แล้วเด้อจ้าสันผลมาครับน้องคุณคนหนาหักทักทายเด้อจากคุณปากไก่แก้วทักทายครับผมคุณพี่อ๋อยทักทายน้องปากไก่แก้วครับผมทักทักน้องไก่เด้อจากไปธุระมาค่ะบ่เป็นอย่างดอกขยอกเจ้าซื่อๆพูดหรืออาจแปลงคำพูดหรือเปลี่ยนแปลงคำบอกนะครับน้องโดนแน่นอนครับผม วันนี้นะครับมาบอกต่อกันสวัสดีเด้อเพื่อพี่ด้วยสวัสดีเพื่อพี่ด้วยเด้อเจสังวานนะจ๊ะการไลฟ์สดครับน้องครับผมนั่งอยู่สิครับผมมีเนี้ยเบ่งๆดอกบ่เอานั่นมาอวดบ่เอานี่มาอ้างแล้วก็บ่ได้ดัดแปลงบอกว่านั่นคืออันนี้อันนี้คืออันนั้นทำนองเนี่ยสวัสดีนะจ๊ะสวัสดีแม่แดงสีรักไหว้สวยๆเด้อแม่แดงคนสวยนะจ๊ะสวัสดีแม่แดงจ้าคอยขับรถเด้อเปิดตาจะขอบคุณหลายๆครับเปิดหูเปิดตาเป็นจะมีปฏิสัมพันธ์หรือ กับเพื่อนๆต่อ ไปอันนั้นละมื้อนี้ผมขอลงไล่ไว้เพียงซ้ำนี้แล้วคุณจีคอยก็ได้ครับเราหวานนี่ครับมื้อนี้ครับเนาะคุณไม่ไกลทักทายได้จากคุณครับผม แม่พรกำลังแรงใจหันนะท่านคอยคอยคอยวางไว้ตรงนี้เด้อจันจ้าเอาไว้ตรงหันละเดี๋ยวสิเก็บเอา เลยครับผมคอยสิส่งงานวันนี้ผมส่งงานหลายๆลองเบิ่งครับ คือเก่า สู่ส่งมือละคลิปบ่ได้ <laughs> เอาได้สวัสดีครับผมแต่เจ้าหนาวจนแข็ง <laughs> เอาอีกแล้วเนี่ยไปย้ำใดสะดุดย้ำนั่นครับผมภาพเนาะครับเนาะบุมูลเป็นอีหยังครับผมเอาตาเอคุณวิทยาจ๋าจากเบี่ยง เบนประเด็นครับผมในการพูดเนาะครับเนาะมันจะโดนจำกัดได้ครับผม เห็นเบื้องๆของ คอยเบิ้งเจ้าของได้บ่วะ <laughs> มันเป็นอีหยัง แต่ละผิดพลาดครับผมทักทายสวัสดีด้วยจ้ามัดรวมเลยจ้า ทั้งสองค่ะพี่วี ไม่ไม่เก่าๆกับมัดใช้กันโลด <laughs> แม่ข่อยเห็นข่อยยึกใช่หนา <laughs> ไม่บอกแล้วล่ะ ทักทายสวัสดีนะจ้าคุณแก้วประกายแก้วทักทายด้วยจ้าจากคุณทศครับผมคุณยนะพาเราทักทายนะพาเราเสียงกาบอมีเฮ้อบัดท่านี่ มาสร้างว่าแท้ได้ยินบ่นี่ข่อยก็บอกแฮงอยู่ครับผมไม่นะพาเราเจ้าก็บอกข่อยเนาะพี่ไหนรู้เนาะครับเนาะเดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องใหม่ดอกครับบ่เป็นหยังครับผมคุยกันไปนะครับนอกจากครึ่งชั่วโมงหรือจากสี่สิบห้า นาทีกับคลิปซื่อๆครับเพราะตอนนี้มาเปิดบ้านกับว่าบริษัทก็เลยมาเปิดก็ยังสะดุดอยู่ครับผม อืมเป็นแต่ศูนย์ที่เกว่าอยู่เนาะครับทักทายสวัสดีด้วยจ้าสวัสดีด้วยจ้าครับแม่นายนะพาเราอยู่ใส่เนาะทักทายด้วยจ้าสวัสดีด้วยจ้าแม่นายเองครับผมทักทายสวัสดีด้วยจ้าสวัสดีด้วยจ้าเออเจ้าคือใส่พี่ เพนพี่วันเพ็ญ พี่วันเพ็ญเหลืออีกห้านาทีพี่วันเพ็ญผมอยู่น้ำเจ้าดนดอกไข่ ตั้งเจ้าละเจ้ามาสา เห็นบอกครับ พอซับข่อย เป็นตะใส่บ่ละครับผมทักทายด้วยจากคุณกีปานีครับผมมาละครับผมเพิ่นอาจจะยากแน่น้อยนึงแต่เพิ่นก็เข้ามาให้เครื่องใดกับเครื่องนั่นเป็นเอง บอเอาไปใส่งานนะครับเนาะก่อนจะเปิดบ้านไลฟ์สดก็ก็ยังสะดุดอยู่ครับผมคุณตอบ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 ทางเหตุเบิ่งครับตั้งแต่ผมเฮ็ดมาเนี่ยครับเป็นระยะเวลา แปดเก้าเดือนนะครับเนาะผมบ่เคยโพสต์ให้มันได้มีคุณภาพถึง ของทาง Facebook เด้เมื่อนี้ผมเฮ็ดร้องเบิ่งครับอยู่มาทางบนเนาะครับเนาะทักทายสวัสดีเด้อเดี๋ยวน้องโทษกอดเองจ้าฉันเจ้เจ้กอดบ่ได้น้องโทษจะกอดเองดอกว่าสันพุนวาในนะพาเราถาแม่นจมว่าเห็นบ่ครับ พอซับข่อย เป็นตะใส่บ่ล่ะครับผมทักทายด้วยจากคุณกีปานีครับผมมาละครับผมเพิ่นอาจจะยากแน่น้อยนึงแต่เพิ่นก็เข้ามาให้เนาะอย่าเบี่ยง เบนประเด็นครับผมในการพูดเนาะครับเนาะมันจะ โดนจำกัดได้ครับผม เห็นเพื่อนๆของ <laughs> คุณพี่กีจมครับได้ทีโอเคครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเนาะโอ้ยอยากได้หัวใจนี่ละก็เลยไปซื้อ ผมเพราะว่าผมเอาเครื่องนึงขึ้นมาเบิ้งเรียบร้อยแล้วครับผมมันโอเคครับผมมันบอดีเนาะครับเนาะอันนั้นกับมันบอดีกับเอาทีมเนาะครับเนาะทักทายสวัสดีเด้อจ้าสงสัยเสร็จแม่น้องพลอย ประกายได้จากจากพี่วันเพ็ญนะครับพี่เพ็ญศรีพี่เพ็ญศรีทักทายได้จากน้องประกายแก้วนะครับน้องประกายแก้วทักทายด้วยสิริรักษ์นะครับทักทายสวัสดีคุณนายนาพาเราจากคุณอุ้ยพรครับผมแม่ไก่บอกว่าส่งหัวใจแล้วก็ดอกไม้เริบเริบให้กับผู้ทุกคนนะครับเด้อบริวาให้ไผ่เด้อจ้าเฮ็ดบาปคอยหลายคุณวีระชัยบอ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 ขอบคุณหลายๆนะครับนะอืมอ่ะทักทายสวัสดีนะจ้าอยู่แวะมาทักทายเพิ่มพลังบอกมาเป็นกำลังใจให้นะครับต้องทักทายสวัสดีนะจ้าบอรองรับ บอรองรับเปลี่ยนหารุ่นที่ผมจะมาไล่สดเป็นระยะยาวๆนะครับมันจะหาข้อมูลดีๆมาให้เพื่อนๆพี่น้องของเขานะครับเนาะมาเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับเพื่อเป็นประสบการณ์ครับบอกบึ้กขอกบึ้กบึ้กคลิปซื่อๆครับนะเพราะตอนนี้มาเปิดบ้านกับว่าบริษัทก็เลยมาเปิดก็ยังสะดุดอยู่ครับผม อืมเป็นแต่ศูนย์ที่เจว่าอยู่เนาะครับทักทายสวัสดีได้เนาะครับ ผมเพื่อนๆมันจะรำคาญครับผมเห็นเน็ตอยู่มาทางบนเนาะครับทักทายสวัสดีเด้อเดี๋ยวน้องโทษกอดเองจ้าฉันเจ้เจ้กอดไม่ได้น้องโทษจะกอดเองดอกว่าสันพุนมาในนะพาเราถาแมนจมว่าคนหนาหักทักทายเด้อจากคุณปากไก่แก้วทักทายครับผมคุณพี่อ๋อยทักทายน้องปากไก่แก้วครับผมทักทักน้องไก่เด้อจากไปธุระมาค่ะบ่เป็นอย่างดอกขยอกเจ้าซื่อๆน้องบริการขนมไทยทักทายพี่อวยพรครับผมราคาทักทายอ่าอย่างกับเจ้าข่อยอย่างน้องบัดนี้ครับผมเปรว่าอย่างนะครับน้องคุณพี่ อย่างกับเจ้าข่อยว่า ผมไปเครื่องแอดรอยธรรมดา ครับตอบคอมเมนต์เพื่อทายเพื่อนๆพี่น้องของเขานะครับเนาะ ว่าบริษัทก็เอาไปโพสต์คุณค้นหนาฮักทักทายเด้อจากคุณปากไก่แก้วทักทายครับผมคุณพี่อ๋อยทักทายน้องปากไก่แก้วครับผมทักทักน้องไก่เด้อจากไปธุระมาค่ะบ่เป็นอย่างดอกขยอกเจ้าซื่อๆดีนะจ้าหายใจบ้างเด้อจ้าขอบคุณครับผมอ่าจะพยายามครับผมเห็นบ่ครับผม ใส่โทรศัพท์เครื่องนี้บ่ work เลย จะได้เอาขอบคุณด้วยจ้าขอบคุณนะครับถ้ามีเธอก็มีใจสวัสดีนะจ๊ะคุณเพ็ญศรีสวัสดีนะจ๊ะจากน้องบริกาครับผมทักทายพี่สกุลครับผมยากกว่าได้เจ้าก็มานะครับน้องพี่สกุลมาให้กำลังใจเออคำสำหรับพ่อสาวผมมันที่มันสะดุดนะครับน้องผมอ่าเครื่องมันห้อนครับผมทักทายคุณเพ็ญศรีด้วยจ้าทักทายสวัสดีด้วยจ้าครับผมทักทายสวัสดีกันนะครับน้องก่อนเปิดบ้านประมวลผลได้แล้วเด้อจ้าครับผม ดีแล้วล่ะครับผม ยินดีด้วยครับผมสวัสดีด้วยจ้าคุณพี่สกุล ว่าจะ หายไปใส่กันเบิร์ดบุ๊คความเพื่อนพี่น้องของเขาที่เป็น ผู้ติดตามกันเก่าๆครับผมกับคุณไม่ไม่กระไรคือคุณวันเพ็ญอืมเอากับหยอกกันซื่อๆนี่แหละหยอกซื่อๆเจ้าถือสันติอาคายได้คุณนายนาสวัสดีนะคะสันเพนวาทักทายสวัสดีพยายามภาษานี้ มันสักทีละ หรืออีกสิบหานาทีทักทักทายสวัสดีแม่แดงสีเลือลักได้จากจากแม่ไก่ครับผมทักทายสวัสดีบริการขนมไทยนะจ๊ะสันพนวาครับจากแม่แดงสีลักครับผมให้กำลังแรงจากคุณวันเพ็ญครับผมเบ้ยมาหอดปากหวานนะเนาะขึ้นรถตัวคอยอืมสิไปใช้ละบัดนี้สิพาไปสาแก้วเออไป รอดได้เจ้าหนาวจนแข็ง <laughs> เอาอีกแล้วเนี่ยไปย้ำใดสะดุดย้ำนั่นครับผมภาพเนาะครับน้องบุ้งมูลเป็นอีหยังครับผมเอาตาเอคุณวิทยาจ๋าจ๋าเดี๋ยวบอกจ้าขอบคุณอะไรครับคุณพัชชาจิรานุวัฒน์นะครับน้องพัชชาอันแบนเพจ ครับนะนะครับคุณพี่อวยพรทักทายเด้อจ้าสวัสดีนะจ้าสันเพนวานะครับน้องพี่ออยสันน้ำล้นตะลิงบ้านคอยของน้ำน้ำทะลักออกจากนะจ๊ะสวัสดีแม่แดงสีลักษณ์ไหว้สวยๆเด้อแม่แดงคนสวยนะจ๊ะสวัสดีแม่แดงจ้าคอยขับรถเด้อเปิดตาจากขอบคุณหลายๆครับเปิดหูเปิดตาเป็นครับหนูไปซะแก้วแล้วจ้าเออไปซะ <laughs> เดินทางปลอดภัยครับผม ทักทายสวัสดีนะจ๊ะคุณเพ็ญศรีมาพี่สันเพนมาเนาะมาอุบลพี่ว่าทำท่าบ่อยากกอดมูซื่อๆนี่ล่ะนะครับน้องประกายแก้วทักทายสวัสดีพี่วีขอบคุณครับผมน้องประกายแก้วครับอีกห้านาทีทักทายด้วยจากสาวอ่าสาวร่างเล็กครับผมมาแล้วครับ